สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวอีสานสิพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งดอกไม้ค่ะบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆฮู้บ่ว่าเป็นดอกอิหยังเนาะไปเบิ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอีสานสิพาไปเบิ่งดอกดาหลาแม่ค่ะสวยบ่สวยบ่ค่ะสวยบ่เนี่ยค่ะ ดอกดาหลาปลูกเองเลยค่ะ ปลูกเองกับมือแม่มึงแน่นี่แม่สวยบ่สวยบ่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมันเนาะค่ะ ว่าต้นมันเป็นต้นจั่งใดเนาะมันสวยอีหลีเด้อค่ะ นี่สีแดงสิมีอยู่สามสีค่ะ แดงขาวชมพูเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งกันเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ สาวอีสานปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ได้อู้สองปีแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าได้หน่อมากลางดอยค่ะซื้อมาจากกลางดอยหน่อละห้าสิบบาทซื้อมาสามหน่อสิมีสีขาวสีชมพูแล้วก็สีแดงค่ะ แต่ตอนนี้มันออกดอกเฉพาะสีชมพูไหมค่ะนี่แม่ชมพูเข้มเด้อค่ะสิว่าแดงก็บ่แม่นเด้อค่ะนี่ชมพูค่ะ เนี่ยค่ะ ออกดอกแล้วแล้วก็วิธีขยายขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะหนุ่มเหนือก็กำลังขุดหน่อออกมาค่ะ คือข่าบ้านเฮานี่แหละค่ะ ขยายพันธุ์โดยการขุดขุดหน่อมันเนาะค่ะเนาะขุดเอาหัวมันน่ะค่ะคล้ายๆหน่อข่าเด้อค่ะหน่อดอกดาหลาเนาะเราก็เอาไปปลูกค่ะก็สิไปสาวอีสานก็สิไปขยายพันธุ์เนี่ยค่ะ ตัดออกมาได้แล้ว เห็นดอกบ่ค่ะ ดอกสวย ดอกดอกดอกยื่นดอกให้ฉันด้วย เออ เอาทางดอกมา อย่าเอาทางก้านมาติล่ะดูนั่น <laughs> เนี่ยค่ะ ดอกดาหลาค่ะ สวยงามเนี่ยค่ะเอ่อทางใต้เนาะค่ะ เพิ่นนิยมเอาไปเฮ็ดข้าวยำไหมค่ะ ข้าวยำข้าวยำทางภาคใต้เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิไปซอยซอยใส่ผักหลายๆชนิดไหมค่ะทั้งถั่วทั้งอิหยังเนี่ยค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นก็มีดอกดาหลาสามารถกินได้เด้อค่ะ ดอกดาหลาเนี่ยค่ะ สาวอีสานปลูกไว้หลังบ้านค่ะ อันนี้กำลังเอามาขยายไว้หลังห้องน้ำเนาะสิขยายพันธุ์ออกไปสิคล้ายๆรีสอร์ทไหมค่ะ สิปรับภูมิทัศน์หรือว่าต้นไม้เนาะค่ะ รอบๆร้านหม้องเฮ็ดงานเนี่ยค่ะสิมันเป็นดอกดงดอกดาหลาไหมค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสาวอีสานสิพาไปหลงปายหม้องใด เดี๋ยวค่อยพ้อกันเนาะโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ